ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการนำเสนอนะครับทุกคนการคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาแลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับทุกคนก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับทุกคนสื่อต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์ใครมากันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึง การนำเสนอนะครับทุกคนนักเตะแพ็คใหม่ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาให้แลกฟรีโดยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับทุกคนก็คือเข้ามาแทนที่แพ็คนี้เลยนะครับ สำหรับแพ็คนี้นะครับทุกคนจะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คของแจ็คกรีลิชนะครับทุกคนแล้วก็แพ็คของเจลิกต่างๆนะครับก็คือหมดอายุไปพร้อมกันเลยนะครับ และนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์จาก Best Legend เอ เอ นะครับทุกคนหรือว่าการคาดการณ์ของต่างประเทศนั่นเองนะครับ ก็ให้ข้อมูลการคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนนำทัพโดยวินนี่ เจ อาร์ นะครับทุกคนโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ มีโคพาเมอร์ชวนคุนเด้ครับทุกคนมีเจ้าเนเวสนะครับคายฮาแวตกันทุกคนมีโซลอตด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ดาบิด เด เค อาร์ นะครับไมเคิลโอลิเซ่ครับทุกคนเดนิสคาเรียก็อามัดดิเยโลนะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนเล็งใครไปบ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มมาที่คนแรกนะครับเป็นเดนิสคาเรียนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ต่อมาเป็นทางฝั่งของดาบิด เด เค อาร์ ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เช่นกันนะครับและต่อมาคือทางฝั่งของอามัดเดียโลนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่เก้าสิบ อ่า เก้าสิบเจ็ด เช่นกันนะครับทุกคน พูดผิดนะครับและต่อมานะครับเป็นทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์โซลอสครับทุกคนตำแหน่งของกองหน้าจากแอตเลติโกมาดริดนะครับค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด และคนต่อมาก็คือทางฝั่งของคายฮาแวตจากอาร์เซนอลนะครับค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ เก้าสิบแปด เช่นกันนะครับ คนต่อมานะครับทุกคนเป็นทางฝั่งของไมเคิลโอลิเซ่จากบาเยิร์นมิวนิกนะครับค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ เก้าสิบแปด เช่นเดียวกันครับทุกคน และต่อมานะครับเป็นทางฝั่งของเจ้าเนเวสจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ เก้าสิบแปด เช่นเดียวกันครับทุกคน และต่อมาเป็นโคพาเมอร์จากเชลซีนะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรุกค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ เก้าสิบเก้า และต่อมาก็คือทางฝั่งของชวนคุนเดจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เช่นเดียวกันครับทุกคน ต่อมาเป็นทางฝั่งของมูฮัมเหม็ดซาลาห์ตำแหน่งของปีกขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับ และเนี่ยทุกคนทางฝั่งของวินิจอาร์นะครับตำแหน่งของปีกซ้ายค่าพลังสูงสุดรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับทุกคนย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นเพียงแค่การนำเสนอเท่านั้นนะครับทุกคนการคาดการณ์ของต่างประเทศนะครับทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ก็เท่านั้นนะครับก็เล็งใครไว้บ้างอยากให้ใครมากันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ก็ในส่วนของไอเทมต่างๆนะครับหรือว่าจะหาไอเทมดาวนะครับก็สามารถหาได้ในส่วนของ match pass นะครับทุกคนเพื่อมาแลกนักเตะฟรีนั่นเองนะครับ ก็ทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ